สวด 4 คาถาดังต่อไปนี้ชีวิตพลิกแบบขาขึ้นเลยนะคะ ใครก็ตามที่เคยมีปัญหาชีวิตนะคะ ติดหนี้ยืมสินมา ปัญหารุมเร้านะคะ ดวงตกทำอะไรก็ไม่ขึ้นสักที อยากชีวิตขาขึ้น อยากมีเงินมีทอง อยากมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ให้สวดคาถาล้างกรรมดังต่อไปนี้ เดี๋ยวแอดมินบ้านโคตรรวยจะขึ้นให้ค่ะ และนี่นะคะเราสามารถทำเองได้ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 9 กันยายน จนถึงวันที่ 12 กันยายนนะคะ ประตูนรกเปิดค่ะ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ หรือว่าเหล่าภูตผีปีศาจดวงวิญญาณมารับบุญกับเรานะคะ แล้วเขาจะมาคอยช่วยเหลือเรา ถ้าเขาได้บุญเยอะนะ ทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ คือการเผาธูปเผาเทียนนะคะ ส่วนใครก็ตามที่เคยสาบงสาบานกับแฟนนะคะ สามารถจุดเทียนเสริมความรักเพิ่มได้ก็คือเทียนสีชมพู ส่วนใครที่ไม่มีเวลาทำเอง อยากให้บ้านโคตรรวยนะคะ อาจารย์ของบ้านโคตรรวยพ่อท่านจันทร์ปัจจพลอาจหาร เป็นคนทำพิธีนี้ให้รายชื่อรายบุคคล อยากฝากดวงชะตาชีวิตเสริมขาขึ้น อันนี้เราทำให้จริงนะคะ เห็นไหมคะ รายชื่อวันเดือนปีเกิด ตั้งใจทำให้สวดเสริมบารมีให้กับทุกคนและรีวิวเยอะมากๆ คนที่ทำกับบ้านโคตรรวยมา เราทำมาเป็นระยะเวลา 3 ปีแล้วนะคะ ใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคล เข้าร่วมพิธีดังต่อไปนี้ สามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ